วิธีการตอบคอมเมนต์ด้วยคลิปวิดีโอแบบง่ายๆ เหมือนตัวอย่างนี้ทำยังไงหลายๆ คนยังทำไม่เป็นสำหรับคนที่ยังทำไม่เป็นไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเข้ามาที่คอมเมนต์ที่เราต้องการอยากจะตอบด้วยคลิปวิดีโอค่ะ อ่าเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราจิ้มตรงนี้ค่ะคำว่าตอบกลับ จิ้มเข้าไปได้เลยแบบนี้นะคะ เมื่อจิ้มเข้ามานะคะ มันก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ค่ะ ที่เป็นรูปวิดีโอที่เป็นกรอบสีแดงแบบนี้ ให้เราจิ้มเข้าไปเลยค่ะ เพื่อที่จะทำการอัดวิดีโอเพื่อตอบกับคอมเมนต์นี้ค่ะอ่ะ จิ้มเข้าไป เราเข้ามาที่หน้านี้ค่ะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะตอบกลับคอมเมนต์ด้วยคลิปวิดีโอได้ สอง แบบนะคะ แบบแรกก็คือเราสามารถกดอัดถ่ายคลิปวิดีโอได้สดๆจากใน TikTok เลย หรือว่าแบบที่สองนะคะ เราสามารถที่จะไปตัดต่อคลิปนะคะ แล้วก็อัปโหลดขึ้นมาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ ได้ที่ปุ่มอัปโหลดตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเข้ามาที่หน้านี้นะคะ เจ้าตัวคอมเมนต์ตรงตอนเวลาที่เราจะอัดคลิปวิดีโอค่ะ เรายังไม่สามารถขยับได้ไม่ต้องตกใจนะคะ เวลาที่เราอัดคลิปเสร็จแล้วค่ะ เราสามารถที่จะขยับคอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวครูทำให้เราดูเป็นตัวอย่างเนาะ ขออัดคลิปจากใน TikTok สดๆเลยละกันนะคะ อ่าอัดคลิปเสร็จแล้วก็กดถูกนะคะ อ่าทีนี้เราก็สามารถที่จะขยับนะคะคอมเมนต์ได้แล้วเรียบร้อยย่อขยายได้เลยนะคะ ทีนี้คอมเมนต์นะคะที่เราอะค่ะจะเอาวางไว้นะคะ เห็นเส้นสีฟ้านี้ไหมคะคอมเมนต์ไม่สามารถที่จะเลยเส้นสีฟ้านี้ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดส่วนบริเวณอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่เส้นสีฟ้าเราก็สามารถเอาไปวางได้นะคะ เราสามารถย่อขยายหรือว่าขยับตำแหน่งเขาได้นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ทีนี้เราก็ตกแต่งวิดีโอของเราให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดถัดไป ตรงให้เราเขียนคำพาดหัวมันจะมีคำว่าตอบกลับ ตรงนี้ก็ไม่สามารถที่จะลบออกได้นะคะ ก็ให้เรานะคะเขียนแคปชั่นของเราต่อจากตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่แฮชแท็กอะไรตามปกติ แล้วก็กดโพสต์ได้ตามปกติเลยค่ะ เข้าใจวิธีการตอบคอมเมนต์ด้วยคลิปวิดีโอแล้วนะคะ อย่าลืมไปใช้ฟีเจอร์นี้นะคะครูมองว่าฟีเจอร์นี้มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ และถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ของครูมีประโยชน์ก็ฝากช่วยแชร์ออกไปให้กับเพื่อนของเราที่ยังไม่รู้เรื่องนี้ด้วยนะคะ และถ้าไม่อยากที่จะพลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของ TikTok กดติดตามช่องของครูแซนด้าไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูแซนด้าไปก่อนแล้วละค่ะ สวัสดีค่ะ